สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ recap นะครับวันนี้เรามา recap ใส่รักป้ายสี อี พี ที่สามนะครับผมอ่ะ อี พีนี้จริงๆแล้วเรื่องมันดำเนินหลักๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตัวเมธเนาะที่เขาจะเล่าปมของตัวเมธว่าเมธกับหนึ่งมันมีปมอะไรกันซึ่งเราคิดว่ามันเหมือนคล้ายๆที่เราเดาเนาะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนถ้าคนถ้าไปตามคน
ครับ อือหือ
spoil นะเราไม่รู้บทมันเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ถ้าตามที่คนเขา spoil เขาจะเหมือนกับว่า เออหนึ่งกับเมธเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับพี่น้องกัน
อืม
อ่ะแต่เรารู้สึกว่าถ้ามันมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะความซับซ้อนของตัวละครมันค่อนข้างจะ ดูไม่ใช่เหมือนเป็นแฟนกันมาก่อนแต่เหมือนมีความสัมพันธ์ที่แอบชอบกันหรือรักกันหรือเอ็นดูต่อกันหรือความรู้สึกดีๆต่อกันคือมันมากกว่าเพื่อนหรือมากกว่าพี่น้องแน่นอนแหละแต่มันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนแต่แกแค่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วอดีตมันเคยเป็นอะไรกันมาเนี่ยเรายังไม่รู้เขาอาจจะเปลี่ยนได้แต่ถ้าเป็นไปตามที่คน
ใช่
spoil คืออาจเป็นพี่น้องกันก็ให้เดาต่อคิดว่าอาจจะเป็นพี่น้องที่ พ่อแม่มาแต่งงานกันแล้วถูกมาเป็นพี่น้องกันโดยทางนิตินิตินัย
ใช่นิตินัย
แต่ไม่ใช่เป็นพี่น้องทางแบบเออทางจริงๆทางสายเลือดอะไรอย่างเงี้ยจริงอาจจะมีความชอบกันอยู่แต่แค่ชอบกันไม่ได้เพราะว่าด้วยบริบททางสังคม
อืม
อะไรแบบนี้มันก็เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเออก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็เลยทำให้ตัว ตัวความสัมพันธ์ของเมฆกับตัวหนึ่งเขาค่อนข้างซับซ้อน มันก็ทำให้เหมือนกับว่าตอนจบแบบมันเหมือนกับตัวเมฆเขาถึงบอกว่ามันไม่เธอไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของฉันหรอกภาพคือมันมันมันซับซ้อนกว่านั้นมันไม่ใช่แบบที่เธอเข้าใจแค่ฉันเรียกหนึ่งหนึ่งแล้วจะแบบฉันเป็นความบอบช้ำมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
อืม อืม
แต่มันก็น่าคิดนะเพราะว่าตอนก่อนที่หนึ่งเขาอะจะเปิดดูรูปในคอมอะเขาดูบทเหมือนกำลังซ้อมบทแล้วเรื่องมันคือ Return to แล้วเสร็จแล้วก็เป็นภาพที่เขาเคยสนิทกันเคยถ่ายรูปคู่กันหยอกล้อกันโอ้มันก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเขาก็อยากจะนึกถึงอดีตและอยากให้คนคนนี้กลับมามันก็เลยแอบ
เนาะ ถ้ามันเป็นพี่น้องอ่ะเขาจะไม่จิบเขาจะไม่ขุดภาพเก่าอัลบั้มมานั่งดูไหม
อืม
ถ้าความสัมพันธ์เป็นแค่พี่น้องอ่ะ
แต่แบบ แต่จำได้ป่ะตอนงานแต่งอ่ะเขาก็เจอกันแต่เขาไม่ทักกันนะมันเหมือนมันต้องมีอะไรที่ทำให้เขาห่าง
ใช่ไงมันเหมือนกับเขามีอะไรกันทำรู้สึกว่าหนึ่งก็คิดกับหนึ่งก็มองเมธไม่ได้เป็นแค่แบบถ้าเป็นไม่ได้มองแค่พี่น้องมันต้องมีความรู้สึกดีๆบางอย่างให้อ่ะ
อืม อืม
เพราะมันมี save เป็นอัลบั้มชื่อไอตัวแสบอะไรแบบเนี้ยมันแบบ มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แค่พี่น้องแล้วอ่ะมันเหมือนกับอยู่ดีคุณจะไปขุดภาพเก่ามานั่งดูมันมันความอารมณ์มันอีกแบบนึงอ่ะ เออและรู้สึกว่าตอนนี้ที่เขาหยิบขึ้นมาดูเพราะว่าเขาอาจจะเจอเขาเขาอาจจะเจอเพื่อนเมธก็คือตัว เออเราจำชื่อไม่ได้น้องสุดยอดแหละคือเหมือนเขาเจอน้องเขาเจอทานเนาะทานอืมคือพอเขาเจอทานเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนเนี้ยน่าเอ็นดูมันทำให้เขาอาจจะรีมายถึงถึงตัวเมธก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าน
แล้วก็กลับมาดูรูปเมธอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือทำไม่แน่ใจว่าเป็นความสัมพันธ์ในแบบไหนแต่การที่เขามาดูรูปเมธมันเกิดหลังจากที่เขาไปเจอทานก่อน
อืม
ที่พี่สไปจัดจัดฉากให้มาเจอกันแล้วก็มีคนแบบ
อืม ตัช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 
มันก็มันก็เป็นการล้อเลียนวงการบันเทิงอยู่เนาะจริงๆทำว่าวงการบันเทิง
อืม
ในซีรีส์ที่เป็นคู่วายคู่จิ้นหรือบางทีก็อาจจะมีอะไรแบบนี้อยู่ก็ได้อะไรเงี้ยที่อารมณ์แบบผู้จัดการสร้างภาพเองให้อยู่ด้วยกันแต่ก็คือเหมือนถ่ายรูปลงเหมือนเป็นภาพหลุดอะไรเงี้ย
อ่า ก็ทำพี อาร์ นิดนึงโปรโมท
เอออะไรประมาณนั้นอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยเออซึ่งตรงเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเป็นจุดที่ตัวภาพอะเขาเลยแบบ เอ๊ะ เป็นจุดที่ตัวตัวเมตัวหนึ่งอะเขาก็เลยเหมือนกับว่ามาย้อนดูรูปของเมธ ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตัวละครตัวนี้น่าสนใจต้องรอดูต่อไปแต่ความน่าสนใจคือ เขาเล่าความสัมพันธ์ของภาพกับเมธอะผ่านปมที่เขาเอาเอาเอาปมของระหว่างเมธกับหนึ่ง
อืม ใช่
คือให้คนสงสัยไปด้วยว่าเมธกับหนึ่งมันเป็นอะไรกันแต่ระหว่างทางอ่ะเขาก็แทรกความสัมพันธ์ระหว่างเมธกับภาพที่โต มากขึ้นที่มันจะกำลังพัฒนาไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็พา
เหมือนเป็นจุดเชื่อมอะให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิต
ใช่ใช่เพราะว่าภาพก็เข้ามาด้วยความที่รู้สึกว่าเมธน่าเห็นใจ เมธดูพร่ำเพรื่อเมธดูอยากจะรู้จังเลยว่าเมธ
อืม เสียใจ
อืม
อืม
ไปพิชงานกลับมาดูเขาไม่ค่อย enjoy เวลาเห็นหน้าหนึ่งเลยเขาเป็นอะไรอยากรู้ นู่นนี่นั่นพยายามจะให้พูดออกมาให้กินเหล้าสุดท้ายก็เมาไปเลย มันก็ยังแบบแล้วก็คิดเองเออเองว่าเออเมธน่าจะแบบรู้สึกไม่ดีตอนหนึ่งหนึ่งอาจจะเป็นคนรักเก่ามานั่งบอบช้ำเสียใจร้องไห้อะไรแบบเนี้ยเออแต่คือแบบ
ใช่
มันทำให้กลายเป็นปมที่ทำให้ตัวภาพและเมธมามาชิดกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่ง อี พี นี้ก็จะพูดอีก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 เส้นเรื่องหนึ่งคือการที่ให้สองตัวมาเรียนรู้กันตั้งแต่เปิดมาด้วยความที่ภาพต้องรู้ว่าเมธกินน้ำแร่ยี่ห้ออะไร เมธจะกินเมธเมธชอบแบบไหนเมธต้องใส่สูทแบบไหนแต่งตัวแบบไหนเมธต้องพาภาพไปปรับลุคเหมือนกับที่เมธเป็นอะไรเงี้ยอืมเข้าไปอยู่ใน
อืม ใช่
โลกของเมธ
บริบทของอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็คือเหมือนกับตอนที่ต้องไป pitch งานเนาะคือเมธอ่ะก็จับภาพอะไป makeover ใส่สูทเพราะว่าคือต้องไปขายงานและเป็นแบรนด์แบบ total men เนาะก็คืออยากจะให้แบบดูแลตัวเองดีแต่งตัวเหมือนกันสามคนไป pitch งานแล้วในวันที่เขาไปฉลองกันได้งานกลับมาปุ๊บเขาไปนอนบ้านภาพเขาไม่มีกางเกงใส่เขาก็ต้องไปเอากางเกงยีนผมแล้วก็เอาเข็มขัดมารัดเพื่อจะใส่ไปทำงานก็คือเหมือนต่างคนต่างแบบได้ใช้ของหรือได้ไปอยู่ในอีกบทบาทของคนหนึ่งอะไรเรียนรู้ซึ่งกันและกันอืม
มันก็ทำให้ตัว ตัวภาพรู้สึกเห็นใจเมธจนทำว่าเขามีความรู้สึกดีๆบางอย่างแหละแต่มันเป็นความรู้สึกดีๆแค่มันแค่ก่อตัว เพราะอยู่ดีคุณแบบเห็นเขาแล้วก็เอ็นดูขนาดหยิบกระดานขึ้นมาแล้วกระดาษขึ้นมาแล้วก็เตรียมวาดภาพเขาเลยแบบเนี้ยมี
อืม วาดภาพอืม
มีความเป็นแจ็คกับโรสอารมณ์แบบอาจจะอินกับไททานิกมาแล้วก็วาดภาพเขาให้เหมือนกับแบบจัดท่าให้แบบ ซื้อเหมือนใช่
แต่ดีนะว่าเขาทำแบบแบบแมนแมนอ่ะคือพี่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรมันเลยไม่ได้ออกแนวแบบเซ็กซี่หรือแบบเฮ้ยแบบเราคิดอะไรมากเกินเลยแต่เหมือนกับเป็นแค่งานศิลปะเฮ้ยได้มุมพอดีแสงมันสวยอยากจะวาดรูปขึ้นมาก็จับที่สองกับกระดาษขึ้นมาวาดเลยอืม
ใช่ อืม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 ขณะที่ตัวเมฆก็ได้เรียนรู้จากภาพเขาเรียนรู้ใหญ่ๆอยู่นะเพราะว่าตั้งแต่ไก่ที่ถูกเลี้ยงแบบไม่ให้ปลุกตอนเช้าหรือว่ากระทั่งว่าเอ้ยมึงให้ไก่ออกไข่แล้วมากินข้าวกันว่ะคืออารมณ์แบบ หรือ หรือแบบเสื้อที่มันรีดไม่เสร็จเพราะมันต้องชื้นๆอยู่
ใช
กางเกง่ที่หลวมๆแล้วดัต้องใส่กางเกงยีนในลุคที่เขาไม่ค่อยใส่กางเกงยีนเลยด้วยซ้ำว่าคนจะใส่แต่สแล็กจนชินอะไรเงี้ยคืออารมณ์แบบ มันมีหลายๆอย่างที่ก็ต้องมาเรียนรู้ตัวภาพเหมือนกันอืมเหมือนจะไม่เต็มใจเรียนรู้แต่มันก็เป็นภาวะจำยอมที่ต้องเข้าไปเรียนรู้ตัวภาพให้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมใช่สถานการณ์มันพาไปอ่ะ
อืมอืมซึ่งตอนนี้มันก็มันค่อนข้างดีที่เอาปมของหนึ่งมาทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอืมทีนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาเป็นแบบไหนเพราะดู อี พี หน้าค่อนข้างจะจริงจังขึ้นภาพมีการไปต่อยคนที่มาลวนลามเมธด้วยมันเห็นถึงความเห็นใจเห็นถึงการ protector มากขึ้นอะไรเงี้ย
ปกป้องเออ
อืมเพราะว่าจะมองมองเมธว่าอ่อนแออะไรเงี้ย
สมมตินะถ้าเธอเห็นคนน่ะที่อยู่ในภาวะลำบากไม่ว่าเขาจะโดนลวนลามหรืออาจจะโดนเอาเปรียบหรือรังแกพี่ว่ามันก็เป็นแบบสัญชาตญาณของคนเนอะที่เราอยากจะเข้าไปช่วยเหลือแหละแล้วพี่ว่ารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขาช่วยเหลือได้แล้วเมฆเนี่ยกำลังตกในที่นั่งลำบากมันก็อาจจะเข้าไปแล้วเหมือนเมฆก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เขาถึงดูแลเราเขาถึงใส่ใจเราปกป้องดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันอาจจะเปลี่ยนไปกับคนอย่างเงี้ย
อ่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตคือเพิ่งมาเห็น end credit เพิ่งเห็นว่าชื่อเมธตัว Z ว่ะ M A Z E ฉันก็แบบงงว่าที่ฉันก็ปรเมศเหมือนกันจะ ฉันไม่เคยสะกดแบบนี้เลยมันมีสะกดแบบนี้ด้วยเหรอวะงงมากว่าไอ้ปรเมศปรเมสเมสเมสอะไรอย่างเงี้ย เออก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เซอร์ไพรส์นี่ตลกดีอ่ะทีนี้อีกอีกด้านนึงที่อยากพูดคือเรื่องการ pitch งาน ที่สา pitch งานเนี่ยก็ไม่ค่อย get ลูกค้าเหมือนกันนะ ว่าเหมือนกับตอนแรกเขาเหมือนจะไม่เอาใช่ไหมนี่เดี๋ยวก็กลับมาเอาอะไรเงี้ยเหมือนเขาเห็นสองฝั่งว่าคนนึงเหมือนกับแบบ อ่ะดูจะโกหกเรื่องสีทดสอบความจริงใจอีกคนนึงก็โคตรจริงใจเลยบอกว่าเออครับผมแต่งมาเพื่อเอาใจอะไรเงี้ย เออก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบว่าเขาทำไมเขาถึงแบบกลับมาเลือกอีกรอบนึงแบบว่าเหมือนจะเลือกแล้วก็ไม่เลือกอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบ ไม่แน่ใจคือมองมองในมุมของคนเคยเคยถูก pitch มาเหมือนกันก็รู้สึกว่าเวลาเราจะดูเราก็จะอ่ะดูเรื่องราคา pricing ต่างๆถูกไหมถ้าพอจะจะส่วนเราจะชอบทีมนั้นอยู่แล้วถึงเรียกเขามา
อืม
pitch แต่ส่วนใหญ่แต่คือมันก็จะมีเรื่องแบบราคาติดไม่หรือว่าราคาไม่โอเคตกลงเงื่อนไขไม่ได้และอย่างหนึ่งคือความจริงใจของของคนที่มา pitch ว่าเราจะทำงานกับเขาได้หรือเปล่าถูกใจกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกก็เหมือนกับเขาก็ดูถูกใจทุกอย่างแต่ก็มาแบบมา test ว่าทำไมคุณถึงแบบ ใส่เสื้อสีนี้มาเอาใจผมหรออะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจะตอบไม่ดีนะเหมือนจะเป็นภาวะที่รู้สึกว่าเอ๊ะตอบไม่โอเคเหมือนจะแบบเหมือนจะจับได้ว่าเอ๊ะเหมือนกับแกไม่ได้จริงใจนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วฉันก็ไม่เอาแก
อืม
แล้วอยู่ดีก็กลับมาเอา ก็เลยงงว่า กลับมาเอาเพราะอะไรอะไรเงี้ยคือแบบบางทีเรื่องมันก็ไม่ได้บอกมันก็แบบคือถ้ามันเป็นแนวเชิงตลกแล้วคิดว่าเป็นแนวเชิงตลกแบบไม่เอานะอยู่กลับมาเอาก็ยังพอจะ get เข้าใจได้เงี้ยแต่มันก็ดูเป็นจริงจังไงก็เลยไม่แน่ใจว่า เออทำไมเขาถึงคิดอะไรถึงกลับมาเอาเรื่องเมื่อเรื่องไม่ได้บอกเหตุผลอะไรเงี้ย มันแต่มันกลายซึ่งมันเป็นที่ที่มองว่าสำคัญเพราะมันเป็นจุดเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ทุกคนต้องมาเลี้ยงฉลองกันและอีนี่ก็เมาแล้วก็ไปเจอกัน
อืม
คือ และแถมพรีเซนเตอร์ของบริษัทนี้ก็เป็นพี่หนึ่งอีก
หรือ อืมใช่เข้าใจคือหรือว่าจริงๆแล้วเขาอย่างนี้นะเขาพยายามจะ
อืม
test ว่าจริงๆแล้วคนทำงานทีมเนี่ยเป็นยังไงแต่คราวเนี้ยเขาถามปุ๊บแล้วเขานิ่งไปแบบหนึ่งเพราะเขาไม่แน่ใจเพราะมีคนสองคนตอบคำถามที่ไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายอ่ะมันวันหนึ่งเขาอาจจะได้เรียนรู้ว่าจริงๆการทำงานแบบภาพที่พูดความจริงแล้วมันมีความจริงใจอ่ะ มันอาจจะทำให้งานเนี้ยพิชจนชนะและได้ไปทำงานแต่เหมือนตอนเนี้ยตัวของเมธเองยังไม่รู้เหตุผลจริงๆถูกปะก็ยังงงๆอยู่ว่าที่ได้มาเพราะอะไรแต่ถ้าวันหนึ่งเขาได้ได้เรียนรู้และทำงานกับทีมหรือบริษัทนี้ต่อไปมันอาจจะมีอะไรที่เขาเฉลยว่าจริงๆแล้วการทำงานมันไม่ใช่ว่าเราต้องคิดแค่เรื่อง เงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องของกำไรอย่างเดียวแต่จริงๆมันคือเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกความจริงใจด้วยอ่ะอืม
อืมอืมเนี่ยเข้าใจเห็นด้วยอืม โอเคและอย่างหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งที่สังเกตคือเรื่องของภาพภาพเขาวาดภาพเขาจะใช้อารมณ์ในการวาดภาพพอเขาใช้ชื่อภาพเป็นอารมณ์หมดเลยความบอบช้ำความโกรธความนู่นนี่นั่นแถมว่าเดี๋ยวเราเขาคงเอากิมมิคตรงนี้มาเล่นอีกเยอะๆเลยในอนาคตอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เพราะขนาดภาพที่เขาวาดเป็นรูปเหมือนส่วนใหญ่เขาจะวาดรูปเหมือนกับ เอ่อนามธรรมเนาะซึ่งจะมีวาดรูปเหมือนก็คือ
abstract อืม
abstract เพื่อจะมีวาดรูปเหมือนก็คือตัววาดรูปเมฆเนี่ยแล้วก็มาเขียนว่าความบอบช้ำแถมว่าเดี๋ยวอนาคตคงเล่นกับคำพวกนี้อีกเยอะเลยแหละแล้วก็ไอ้ภาพที่เมธเอากลับไปเนี่ยตัวเขาอ่ะเดี๋ยวคงจะมี อะไรกลับมาให้เล่นอีกในอนาคตอ่ะที่ม้วนกลับไปเนี่ยมันน่าจะเอามาเล่นอีกได้
ก็ The Lover ไง
อืม
คนรัก
แต่ The Lover ทำว่าน่าเป็นรูปที่เห็นใน trailer แหละ
อืมคิดเหมือนกันเหมือนกัน
อืมน่าจะเป็น The Lover อืมแต่ไม่รู้ว่า The Lover ยังไงนะ อืมแต่น่าจะเป็นรูปนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่มาดูหรอกถ้าคนญี่ปุ่นแบบ ไม่มารับงานอ่ะมันเหมือนกับงานเสร็จแล้วมารับงานครับแล้วก็แบบ
ใช่
อืมคงจะเป็นรูป
แล้วค่อยมาบอก
แล้วเหมือนกับที่เมธบอกว่านะใน trailer ว่าไม่เห็นว่ามีคนรักอยู่เลยแต่ คนญี่ปุ่นบอกว่ามีเธอไม่เห็นหรอเธอใช้เธอลองมองดูดีสิอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นรูปนั้นแหละที่เป็น
อืม
The Lover อืม อ่ะโอเคก็ต้องรอดูกันต่อไปครับก็ใส่รักป้ายสีเพราะว่าเดี๋ยวที่หน้าเขาไปทะเลกัน เดี๋ยวจะเห็นการปกป้องครับว่าความสัมพันธ์ของสองคนจะใกล้ชิดกันมากขึ้นต้องไปอยู่ในบ่อทรายมีเด็กมาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
ดูเป็นทำงานมากขึ้นเพื่อนๆเริ่มสงสัยแล้วนะ
ว่าหายไปไหน ปกติไม่เคยหายไปอย่างนี้นะ
โดยเฉพาะเพื่อนสนิทเริ่มแบบเอ๊ะ
แล้วเดี๋ยวพอคอยดูนะเจอกางเกงที่ออฟฟิศต้องถามว่าไปเอากางเกงใครมาใส่
ไม่ครับว่าเขากลับไปใส่สูทก่อนเขาไปทำงานคนจะโดนถามแค่ว่าไปไหนกันมาลูกค้าคนไหนเพราะตัวตัวอย่างตอนต่อไปเขาใส่สูทสีเทามาแล้วเขาถามว่าไปไหนกันมา
ฉัน ฉันว่าเอาสูตร เรื่องไหมนางอ่ะใส่ทับเอาเสื้อในรถมาใส่แต่อีกข้างล่างกางเกงอ่ะเป็นกางเกงภาพเชื่อฉัน เพราะว่าภาพอะใส่เสื้อเชิ้ตตัวนั้นไปทำงานเลยจึงคิดว่าคงไม่น่าวนกลับไปที่บ้าน
อ่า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 แต่เห็นเขาใส่สูทเทาไงเดี๋ยวไม่แน่ใจข้างล่างจะใส่อะไร เออเออต้องรอดูรอดูทีหน้าโอเคครับประมาณนี้ครับกับใส่รักป้ายสีนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนต่อใน อี พี หน้าเนาะ อี พี ที่สี่นะว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องนี้จริงน่า reaction เนาะคือมันเป็นความที่น่าจะ reaction อ่ะเออภาพต่างๆมันแบบตอนดูมันน่าจะแบบอมยิ้มอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรื่องมันมีประเด็นให้เราหยิบยกขึ้นมาพูดอ่ะมันเป็นก้อนๆอ่ะมันมีไม่เยอะเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันเหมือนกับว่าแต่ละ
อืม
อี พี เขาค่อนข้างจะตรงไปตรงมาในการเขาจะเล่าเรื่องเส้นเรื่องนี้
มีธีม
มีธีมมีอยู่แล้วในแต่ละ อี พี อย่างเงี้ยเออเขามีธีมของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะหยิบมาเป็นก้อนและพูดได้ง่ายอย่างเงี้ยคือถ้าว่าน่าเป็น reaction คงจะแบบหวานแบบเขินเลยมากกว่าในตอนนั้นหน้ายิ่งแบบยิ่งตอนเขาอยู่ด้วยกันอาจจะมีความเขินมากกว่านี้อะไรเงี้ยอืมก็ต้องรอดูส่วนภาพที่เห็นในคลิปนี้นะครับถ้ามีการเอาภาพมาลงเนี่ยก็เป็นภาพที่แบบว่าทางทีมงานนะครับผมช่วยจัดส่งมาให้ด้วยนะครับผมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาจาก Twitter ด้วยเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องถามเลยครับว่าพี่ save มาได้ยังไงพี่เอาภาพมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมีคือทีมงาน support ส่งภาพมาให้นะครับผมในการเอามาใช้ในการ recap ประกอบเพราะภาพทุกอย่างเนี่ยเป็นภาพที่ทางทีมงานเตรียมจะโปรโมทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเอามาใช้ได้อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะมีภาพที่แบบเอามาใช้ก่อนที่เขายังไม่ได้ลงโปรโมทอะไรเงี้ยก็คือว่าก็ขออนุญาตมาแล้วนะครับผมอย่าแปลกใจเนาะจริงๆก็คือ ตกสถานการณ์เดียวกันคือแคปไม่ได้นะครับผมเข้าใจเหมือนกัน
ได้เป็นจอดำๆ
เออเป็นจอจำๆเหมือนกันนะครับผมโอเคครับอ่ะขอบคุณที่มาติดตามกันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย